SCP-106 ชายแก่อันตราย The Old Man Class Keter มาตรการกักกันพิเศษ ฉบับปรับปรุง 11-8 ห้ามมีปฏิสัมพันธ์หรือพูดคุยใดๆกับ SCP-106 โดยเด็ดขาด การมีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพใดๆ กับ SCP-106 นั้นจะต้องได้รับอนุญาตจากกองบัญชาการ O5 ไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 เท่านั้น และการมีปฏิสัมพันธ์ดังกล่าวนั้นจะต้องดำเนินการในพื้นที่รักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด AR2 และหลังจากที่ทำการอพยพพนักงานที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วนั้น พนักงานทุกคน เช่น ฝ่ายวิจัย ฝ่ายรักษาความปลอดภัย คลาส D และอื่นๆ จะต้องอยู่ห่างจากห้องกักกันอย่างน้อย 60 เมตรอยู่ตลอดเวลา เว้นแต่ว่าเกิดเหตุการณ์กักกันรั่วไหล SCP-106 นั้นถูกเก็บไว้ในคอนเทนเนอร์ปิดผนึกที่ทำจากเหล็กกล้าเสริมตะกั่ว คอนเทนเนอร์นั้นจะถูกผนึกไว้ในผนังที่ทำจากวัสดุแบบเดียวกัน 40 ชั้น โดยระหว่างแต่ละชั้นจะแยกกันเป็นช่องว่างไม่ต่ำกว่า 36 เซนติเมตร ขาค้ำของผนังแต่ละชั้นนั้นจะถูกติดตั้งเป็นรูปแบบไม่แน่นอน ตัวคอนเทนเนอร์นั้นจะใช้ระบบแม่เหล็กไฟฟ้า ELO IID ดึงให้อยู่ห่างจากพื้นผิวทุกชนิดไม่น้อยกว่า 60 เซนติเมตร ในส่วนกักกันชั้นที่ 2 นั้นเป็นห้องทรงกลม 16 ชั้น ซึ่งภายในจะบรรจุของเหลวต่างๆไว้ และมีพื้นผิวกับขาค้ำยันที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนกักกันชั้นที่ 2 นี้จะติดตั้งระบบแสงไว้ ซึ่งจะสามารถฉายแสงจ้าไม่น้อยกว่า 80,000 ลูเมนไปทั่วบริเวณ โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมเลย ส่วนกักกันทั้งสองส่วนนี้ให้มีการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเห็นอาการผุเปื่อยบนพื้นผิวของพื้นที่กักกัน หรือส่วนอื่นๆก็ตาม ที่มันดูผิดปกติ ให้พนักงานที่อยู่ในศูนย์ในระยะ 200 เมตรจาก SCP-106 รายงานไปที่ฝ่ายความปลอดภัยโดยทันที พนักงานหรือสิ่งที่หายไปกับ SCP-106 นั้นให้ถือว่าสาบสูญหรือเสียชีวิตแล้ว และจะไม่มีการพยายามช่วยเหลือใดๆ หรือเก็บคืนมา หมายเหตุจากการศึกษาเพิ่มเติมสามารถยืนยันได้ว่า SCP-106 นั้นจะสับสนเมื่อเจอกับโครงสร้างที่ซับซ้อนและไม่เป็นระเบียบทำให้มันต้องชะงักไปนานพอควรในระหว่างที่เข้าและออกจากโครงสร้างเหล่านั้น และมันยังไม่ชอบแสงจ้าอย่างฉับพลันอีกด้วย แม้จะไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรก็ตามที แต่เป็นที่น่าสังเกตว่ายังมีร่องรอยของการเข้าออกของห้วงมิติขนาดเล็กนะครับ บนพื้นผิววัตถุจำนวนมาก ข้อสังเกตนี้เมื่อรวมกับที่การเลี่ยงตะกั่วและที่มันสับสนกับของเหลวทำให้ลดค่าเฉลี่ยที่มันหลบหนีได้ถึง 43% และห้องกักกันหลักก็สามารถนำมาใช้ในการกักเก็บคืนได้อย่างดี เมื่อต้องใช้มาตรการกักเก็บคืน การสังเกตการยังคงดำเนินการต่อไป รายละเอียดเพิ่มเติม SCP-106 นั้นดูเหมือนตัวตนแบบมนุษย์วัยชรา ซึ่งอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยอย่างมาก ลักษณะภายนอกนี้มีความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดจะมีสภาพของเนื้อตายเน่าๆให้เห็นอยู่เสมอๆ SCP-106 นั้นไม่ว่องไวนัก และมันจะอยู่เฉยๆได้เป็นวันๆ เพื่อรอเหยื่อ SCP-106 ยังสามารถเคลื่อนไปตามพื้นผิวที่เป็นแนวตั้งได้ และสามารถยืนกับหัวได้นานเท่าไหร่ก็ได้ ตามต้องการ และเมื่อโจมตีกับเหยื่อ SCP-106 นั้นจะพยายามหยุดเหยื่อโดยโจมตีอวัยวะสำคัญ อย่างเช่นกล้ามเนื้อหรือเอ็น จากนั้นจึงดึงเหยื่อที่ขยับไม่ได้แล้วเข้าไปในห้วงมิติขนาดเล็ก และดูเหมือนว่าสิ่งที่ SCP-106 สัมผัสนั้นจะเกิดการผุเปื่อยทำให้เกิดการแตกสลายภายในไม่กี่วินาทีให้หลัง ซึ่งจะมีลักษณะเป็นการเน่าของสนิมและรอยแตกบนวัตถุ และเมือกสีดำคล้ายกับที่เคลือบบนตัว 106 อีกด้วย มันเป็นอันตรายกับเนื้อเยื่อที่มีชีวิตเป็นอย่างมาก และคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการเตรียมอาหารของมัน การเน่าเปื่อยนี้จะดำเนินไปเป็นเวลากว่า 6 ชั่วโมงหลังการสัมผัสก่อนจะหมดฤทธิ์ลง SCP-106 นั้นสามารถเคลื่อนไหวผ่านทะลุวัตถุแข็งได้ โดยจะทิ้งเมือกเน่าสีดำไว้บนวัตถุ และมันยังหายเข้าไปในวัตถุแข็งได้อีกด้วย โดยเข้าไปในสิ่งที่เหมือนกับห้วงมิติขนาดเล็ก และสามารถออกมาจากจุดใดๆก็ได้ ที่เชื่อมต่อกับจุดที่มันเข้าไปได้นั่นเอง อย่างเช่น เข้าไปทางผนังด้านใน และออกมาจากผนังด้านนอก และเข้าไปทางผนัง แล้วก็ออกมาทางเพดานเป็นต้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านั่นเป็นที่มาของ SCP-106 หรือเป็นแค่รังที่มันสร้างขึ้นมากันแน่ การสำรวจที่ทำได้จำกัดนั้นทำให้ทราบได้ว่าห้วงมิตินั้นเป็นห้องและโถง ซึ่งทางเข้านั้นจะมีลักษณะไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่นัก เหมือนกับเป็นห้องเชือดขนาดย่อมๆ และจากการสำรวจนั้นพบว่ากิจกรรมนี้สามารถดำเนินได้เป็นวันๆเลย โดยเหยื่อบางรายจะถูกปล่อยออกมาเพื่อล่าและจับกลับไป และก็จะวนลูปแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ บันทึกภาคผนวก การตรวจสอบ เนื่องจาก SCP-106 นั้นกักกันได้ยากมาก ให้ทำการตรวจสอบมันทุกๆ 3 เดือน หรือหลังเหตุการณ์หลุดจากการควบคุม การจองจำมันทางกายภาพนั้นทำไม่ได้ และการโจมตีทางกายภาพก็ไม่มีผลกับมันด้วย มาตรการปัจจุบันวันที่ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นั้น ให้ทำการสังเกตการณ์และรายงานเท่านั้น ส่วนมาตรการก่อนหน้านี้ ให้ยกเลิกหลังกรณีหลุดจากการกักกัน ต่อไปจะเป็นพฤติกรรมของ 106 SCP-106 นั้นอาจจะอยู่ในสภาพสงบ และในบางครั้งมันอาจจะอยู่เฉยๆได้เป็นเวลากว่า 3 เดือน ซึ่งไม่ทราบสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ แต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นแผนล่อมากกว่าอะไร เมื่อมันออกจากสภาพสงบก็จะดุร้ายมาก และจะโจมตีบุคลากรไปพร้อมกับสร้างความเสียหายให้พื้นที่กักกันและศูนย์ได้อย่างใหญ่หลวง ดูเหมือนว่า 106 จะล่าเหยื่อด้วยความต้องการของตน ไม่ใช่ความหิว และระหว่างการล่านั้น อาจจะจับเหยื่อไปหลายๆคน โดยเก็บไว้ในสภาพที่มีชีวิตอยู่ ในห้วงมิติขนาดเล็กเป็นเวลานาน และดูเหมือนว่าจำนวนเหยื่อของมันจะไม่มีข้อจำกัด และมันจะจับเหยื่อไปเป็นจำนวนที่ไม่ตายตัวในการล่าแต่ละครั้ง ห้วงมิตินั้นดูเหมือนว่าจะเข้าไปได้ด้วย SCP-106 เท่านั้น อุปกรณ์บันทึกข้อมูลและส่งสัญญาณยังทำงานได้เมื่ออยู่ในนั้น แม้ว่าภาพและสัญญาณที่ส่งมาจะแย่มาก และดูเหมือนว่า 106 นั้นจะเล่นกับเหยื่อ และมันสามารถควบคุมพื้นที่ เวลา และการรับรู้ในห้วงมิตินั้นๆได้อีกด้วย และในกรณีที่การกักกันรั่วไหล ให้เตรียมมนุษย์เพศชายหรือเพศหญิงก็ได้ พร้อมกับเปลี่ยนและซ่อมแซมห้องขัง เมื่อการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำร้ายคนที่เตรียมไว้เป็นเหยื่อล่อ และให้ใช้วิธีการหักกระดูกยาว อย่างกระดูกขาอ่อน หรือตัดเส้นเอ็นใหญ่ๆ อย่างเอ็นร้อยหวาย ซึ่งอยู่ระหว่างข้อเท้านะครับ จากนั้นก็พาเหยื่อล่อเข้าไปในห้องขังที่เตรียมไว้ แล้วกระจายเสียงร้องของเหยื่อผ่านระบบเสียงไปให้ทั่วไซต์กักกัน โดยปกติแล้ว 106 จะมาหาเหยื่อภายใน 10-15 นาที หลังจากการกระจายเสียงนั้นแล้ว ในกรณีที่มันไม่ปรากฏตัว ก็ให้เพิ่มความรุนแรงกับเหยื่อล่อเป็นเวลากว่า 25 นาที และในกรณีการกักกันแตกอย่างรุนแรง ก็อาจจะใช้เหยื่อล่อหลายๆคนได้ 106 นั้นจะกลับสู่สภาพสงบหลังจากจัดการเหยื่อแล้ว และนี่นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆของ SCP-106 The Old Man ชายแก่อันตรายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ผมทำต่อไปเรื่อยๆ สามารถสนับสนุนได้ง่ายเพียงกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้คนที่ไม่รู้เรื่อง SCP นั้นได้รับรู้ว่าเรื่อง SCP มันเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ZAPJACK CH ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย